ครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม เค ที โอ by Academy ครับเรามาศึกษานะครับเรามาเรียนรู้นะครับมาเอาเทคนิคมาเอาการทำงานในเวอร์ชั่นของงานกัดบ๊อบหรือในกึ่งของบ๊อบทุยนะครับ ความหมายของออสก็คืองานที่เราคัดหรือวางรูปกรอบในกึ่งของบ๊อบแต่นะครับเราต้องการในศีรษะโครงสร้างหรือหัวเขาทุยเรามีการตั้งฉากในกึ่งของพีระมิดเพื่อไล่ปลายลายชายแนวหรือการตั้งในลักษณะของทรงให้สูงขึ้นมานิดนึง นะครับเพื่อลักษณะให้ทรงหรือรูปแบบออกมาได้ทุยตามที่กำหนดหรือตามที่จินตนาการนะครับ จุดแรกนะครับที่ออสคัดก็คือการวางพื้นหรือฐานในส่วนของซีกด้านหลังกรอบลายชายแนวที่เราแบ่งหรือเราคัดหรือเราตัดในโซนของซีกด้านหลัง สองนะครับเราลันชั้นหรือศพครับเพื่อไล่ปลายลายชายแนวให้เขาออกมาได้ทุยหรือตามนะครับความที่ต้องต้องการนะครับความหมายก็คือหนึ่งนะครับทรงที่บอกวันนี้เขาบอกเขาต้องการเป็นบ๊อบทุยหรือลักษณะของงานทุยกึ่งกลางนะครับคือไม่ต้องสูงไม่ต้องต่ำมากขอให้มีศีรษะโครงสร้างหรือศีระหรือหัวลักษณะของความทุยสามนะครับก็คือการตัดหรือการไล่อย่างเห็นนะครับคือการเก็บในลักษณะกรอบของทรงกรอบลายชายแนวหรือลักษณะของทรงที่เราคัดนะครับหรือที่เราตัดนะครับตามโครงสร้างตามสีละตามลายตามแนวหรือตามรูปมงกุฎหรือตามรูปฮาร์ทเพื่อไล่ปลายลายชายแนวให้เขาออกมาลักษณะของงานเด่น หรือลักษณะของความทุยนะครับจากโซนของซีกด้านขวา กรอบลายชายแนวเราใช้กรรไกรนะครับดิวหรือเจาะนะครับหรือแซกลักษณะของปลายลายชายแนวของผม นะครับเพื่อให้ลักษณะของชายเขาหรือลักษณะของตีนผมเนี่ยออกมาในกึ่งของงานเกาะกันหรือเป็นการพิ้วหวานะครับส่วนการเก็บหรือการเช็คก็คือการดึงในส่วนของซีกด้านบน ให้เข้ามาเชื่อมต่อในส่วนของซีกด้านข้างตลอดจนถึงกรอบลายชายแนวในส่วนของโหนกหลังหรือกึ่งกลางของศีรษะนะครับครับเป็นการนำพาดีกว่านะครับเป็นการเอาหลักการที่ออส และทีมงานนะครับ เค ที โอ by Academy เอาเทคนิคนะครับเอาการทำงานเอารูปแบบของงานคัดหรืองานตัดในแนวของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบทุยนะครับมานำเสนอสี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวเพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาและก็เรียนรู้ได้ฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับสี่ช่องทางเสร็จแล้วเราเก็บในโซนของซีกหลังหู กรอบลายชายแนวหรือลักษณะโซนของด้านหลัง เพื่อไล่ลักษณะของการเชื่อมต่ออยู่ลักษณะของโหนกหลัง หรือรูปมงกุฎรูป heart หรือลักษณะของ crown area ในส่วนของซีกด้านหลัง กรอบลายชายแนวหรือลักษณะของงานที่เราคัด หรือการตัดเราวางมือในลักษณะของการตั้งฉาก หรือลักษณะของเฉลียง เพื่อไล่ปลายลายชายแนวให้เขาออกมาได้ผิว หรือกึ่งลักษณะของความสวยงาม จากการเก็บในส่วนของซีกหลังหู จากการวางรูปแบบหรือลักษณะกรอบของทรง จากงานเชื่อมต่อจากโซนของหลังหู ตลอดจนถึงท้ายทอยหรือลักษณะของตีนผม อันนี้ก็คือเป็นแนวทางที่เราคัด หรือเราตัดนะครับในแนวของงานต่อช่วงหรือเป็นการเชื่อมต่อนะครับ เสร็จแล้วเช่นเดิมนะครับหน้าการที่เราคัดตัดเสร็จแล้วนะครับ ลูกผมขอบปลายชายแนวหรือลักษณะของเส้นผม บางท่านนะครับมีลักษณะของรากผม หรือตีนผมนะครับเป็นลักษณะของต่ำนะครับ ความหมายก็คือนะครับบางทีเราคัดตัดไปแล้ว ขอบลายชายแนวหรือลักษณะของผมตีนผมก็เนี่ยมันยังมีลักษณะของเคราลายหรือลักษณะของเส้นผม หรือลูกผมออกมาได้รกนะครับ สิ่งที่ง่ายนะครับหรือดีที่สุดก็คือการใช้เป็น laser cut ความหมายก็คือการที่เราใช้นะครับกรรไกรตัดเสร็จแล้ว เราก็มาใช้ใบมีดกันหรือตกแต่งในลักษณะกรอบของทรง เพื่อให้ขอบลายชายแนวหรือลักษณะของตีนผมเนี่ยเขาออกมาได้ smooth หรือลักษณะของความกลมกลืนหรือกึ่งลักษณะของงานสวยงามตามที่เรากำหนดนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ อาจจะเป็นขอบซ้ายขอบขวา ตลอดจนถึงขอบลายชายแนวในโซนของที่ท้ายทอยในกึ่งของด้านหลัง อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของงานเก็บ หรือลักษณะของงานลักษณะของการไล่ในลักษณะของการชายผมนะครับ เสร็จแล้วเรามาเก็บในโซนของซีกด้านข้าง กรอบลายชายแนวหรือลักษณะของงานที่เราคัดเราตัดนะครับ ส่วนนะครับตามที่หลักที่ต้องการก็คือขึ้นอยู่นะครับ ความหมายของออสบางท่านที่ต้องการให้ตัดลักษณะของงานสั้นนิดนึงหรือซอยเปิดหู บางท่านก็คือปิดหู เพื่อไว้ลักษณะของงานทัดหรือตัดหูได้นะครับ บางครั้งถ้าเป็นสั้นมากก็บอกว่ามันทัดหูไม่ได้นะ <laughs> อันนี้ก็คือเป็นแนวทางดีกว่าหรือเป็นหลักการนะครับ เสร็จแล้วนะครับหลังจากที่เราสร้างกรอบเสร็จแล้วเรามาถึงขอบลายชายแนว ในส่วนของซีกด้านหน้านะครับ เรามาพลิกมือหรือมาสะบัดคัดนะครับ เพื่อไล่ปัดลายชายแนวหรือลักษณะกรอบของทรง ให้ปลายลายชายแนวก็ปัดหรือเสยไปในส่วนของโหนกหลัง เป็นการเรียนรู้ดีกว่านะครับ เป็นการที่ออสเอาแนวทางของงานคัดหรืองานตัดในแนวของบ๊อบทุยนะครับ ครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามาแล้วนะครับ เป็นกำลังใจออสด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือนนะครับ กดรูปหัวใจและขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้อ๊อดและทีมงาน เดินหน้าหรือก้าวต่อไปในแขนงของสายวิชาชีพ หรืองานแบ่งปันหรืองานโชว์นะครับ สุดท้ายเรามาเช็คหรือมาเก็บลักษณะกรอบของทรง ความหมายก็คืองานเช็คหรือการเก็บลักษณะกรอบของทรง ก็คือการดูขอบลายชายแนว หรือลักษณะของงานตีนผม หรือลักษณะของงานเชื่อมต่อ ว่าทรงหรือรูปแบบขอบลายชายแนวเขาโค้งมน หรือปัดเสยออกมาได้ตามที่กำหนดไหมนะครับ ส่วนนะครับโครงสร้างลายแนวหรือโซนของซีกด้านซ้าย กรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านขวานะครับ เราขยับหรือหันมาดู <coughs> ว่าด้านขวานะครับ เราตัดสูงต่ำอยู่ขนาดไหน กรอบลายชายแนวนะครับ เราใช้ตัว pattern หรือตัวนำพานะครับ ในโซนของซีกด้านขวา เรา mark นะครับ หรือตัดเป็นลักษณะของการตัด หรือการไล่ในทรงในกึ่งของปลายหูนะครับ เสร็จแล้วเช่นเดียวกันนะครับ เรามาพลิกมือนะครับ หรือมาสะบัดคัดหรือปัดลายชายแนว ให้มาอยู่ในโซนของโหนกหลัง ส่วนนะครับขอบลายชายแนวของโซนของซีกด้านหน้า ที่เราคัดเราตัดไว้ในกึ่งของผมม้า เราก็มาไล่ขอบลายชายแนวหรือโซนของซีกด้านข้าง ให้เขาเชื่อมต่อนะครับ หรือลักษณะของทรงให้เขาออกมาได้กลมกลืน ท้ายทอยนะครับ ขอบลายชายแนวในโซนของหลังหู หรืองานกึ่งของคอเคลียร์นะครับ ความหมายก็คือการที่เราไล่ในโซนของซีกด้านจร ขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านหน้า ตลอดจนถึงขอบลายชายแนวในโซนของหลังหู เรามาเชื่อมต่อนะครับ หรือมาพลิกมือ หรือมาสะบัดคัด เพื่ออะไรปัดลายชายแนวเขาปัดออกมาได้สวยหรืองานผิวหวานนะครับ ครับวันนี้ผม และทีมงานนะครับ <coughs> ตลอดจนสี่สายทางนะครับ TikTok นะครับ เพียงท่าน add นะครับ เอกมครับ S O M J I T นะครับ อ๊อดสมจิตหรืออ๊อด TikTok นะครับ อาจจะดูตั้งแต่ตอนแรกนะครับ คืองานคัดหรืองานตัด สอง ก็คืองาน trim งานเล็มหรือเก็บเช็คลักษณะของทรง สาม ก็คืองาน blow งานไดหรืองานเป่าเซตของทรง ได้ทางช่อง TikTok นะครับ อย่าลืมนะครับ เพียงท่าน add นะครับ เอกมครับ S O M J I T นะครับอ๊อดสมจิตหรืออ๊อด TikTok อาจจะดูผมหญิง ผมชาย เกล้าผมแต่งหน้า หรืองานเคมีทุกรูปแบบอ๊อดมีการแพนไปทางช่อง TikTok นะครับ เพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาเรียนฟรีได้ทางช่อง TikTok นะครับ ส่วนนะครับ Facebook Live Everyday แต่ละวันอ๊อดเอางาน เอาข่าวสารนะครับ เอารูปแบบต่างๆ มีการแพลน <coughs> มีการแชร์ไปทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับ อาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับที่อ๊อดไปศึกษา ไปเรียนรู้นะครับที่อังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีอ๊อดนำพานะครับเอาเทคนิคของการทำงานหรือเอาแขนงของกึ่งของเสริมสวย ที่อ๊อดได้มีศึกษาไปเรียนรู้นะครับที่ต่างประเทศ เอามาพัฒนาเอามาแบ่งปันหรือมาแชร์ หรือให้เพื่อนให้น้องแขนงของสายวิชาชีพ เราได้ศึกษาและได้พัฒนาไปคู่ๆกัน <coughs> อาจจะเป็นงานสีนะครับกึ่งของเคมี อาจจะเป็นงาน permanent นะครับหรืองานดัดนะครับ อาจจะเป็นงาน change color นะครับหรืองานทำสีตลอดจนถึง rebonding งานยืดผมตึงตรงในกึ่งของ straight อาจจะเป็นลักษณะของการดัด นะครับปลาย นะครับแล้วก็ยืดโคนนะครับ ทุกรูปแบบนะครับอ๊อดมีการ pan ไปทางช่อง Facebook Live Everyday เพื่อนน้องนะครับตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปได้ทางช่อง Facebook นะครับนะครับ วันนี้ผมและทีมงาน <coughs> นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ท่านนะครับยังศึกษาและพัฒนากันอยู่ แล้วอาจจะมีทางช่อง YouTube นะครับ เพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปได้ทางช่อง YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับ พิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อด สอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถที่จะ replay กลับไปกลับมานะครับ ดูแล้วดูอีกได้นะครับ หรือเอาเทคนิค หรือเอาการทำงาน หรือเอาแขนงของสายวิชาชีพ หรือลักษณะของงานเรียนรู้ในแขนงต่างๆนะครับ อาจจะเป็นงานรู้เรียนรู้ในกึ่งของเสริมสวย ความหมายของอ๊อดก็คือแนวทางที่เราทำกึ่งของนะครับ hairpiece การแต่งหน้าการนวดหน้า ตลอดจนถึงงานเคมีต่างๆ ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปศึกษาได้ตรงช่อง YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่า อาจารย์อ๊อดนะครับสอนตัดผมทาง YouTube อ๊อดมีการ pan ไปนะครับหลายร้อยขั้นตอนนะครับ เพื่อนน้องที่ชอบนะครับ อาจจะเป็นฟาร่านะครับ เป็นบ๊อบทุยนะครับ เป็นกึ่งของทวิกกี้หรือเป็นงานดัดในกึ่งของมอริเน็กนะครับอ๊อดมีการ pan ไปทางช่อง YouTube นะครับ นะครับ อย่าลืมนะครับนะพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ท่านก็สามารถนะครับแท็กหรือเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ฟรีนะครับ ส่วนน้องใหม่นะครับมาแรงคือทางช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับ เพื่อนน้องตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ชอบแขนงกึ่งของเสริมสวยนะครับ หรืออยากจะเรียนรู้หรือจากสายวิชาชีพ ตลอดจนน้องใหม่น้องเก่านะครับ ท่านก็สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ ทางช่องเรียวนะครับ ผมเชื่อนะครับหลายท่านนะครับ ตลอดจนถึง เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ท่านมีความสามารถหรือมีแขนงของสายวิชาชีพท่านอยู่แล้วนะครับ เข้ามา present นะครับ หรือเข้ามา content หรือนะครับหรือเข้ามาแบ่งปันหรือการเข้ามาให้ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับทางช่องเรียวนะครับ เพราะช่องเรียวเขา open หรือเปิดกว้างนะครับ เชิญชวนนะครับทุกๆท่านนะครับที่มีความสามารถอยู่แล้ว ถือว่าเรามาแบ่งปัน หรือมาแชร์นะครับ หรือมาให้กันซึ่งกันและกัน สุดท้ายนะครับเรามาบรมไดในส่วนของโหนกผม เพื่อไล่ปลายลายชายแนวหรือลักษณะของโหนกผม ให้เขาออกมาในกึ่งของงานผิวหรือลักษณะของความทุย ความหมายของออสก็คืองานผิวก็คือปลายลายชายแนว ที่เราคัดเราตัดไปแล้วก็ขอให้ดูลักษณะของงานผิวหวานนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ เราใช้เป็นคูลิ่งหลอดหลอนหรือใช้เป็นกลมไซส์กลางนะครับ เพื่อดึงหรือยกให้ลักษณะของงานปัด หรือในเสยนะครับไปในโซนของโหนกหลังนะครับ ความทุยบางท่านที่ต้องการนะครับ ให้ดูศีรษะทุย บางท่านที่ต้องการยกกระบังหรือโซนของด้านหน้าให้พองหรือโยงขึ้น บางท่านที่ต้องการปัดนะครับ บางท่านก็ชอบกึ่งของผมม้า อันนี้ก็แล้วแต่นะครับความจินตนาการหรือการออกแบบหรือการดีไซน์ หรือการเอารูปลักษณ์ในเทรนหรือลุคของสมัยใหม่ ที่นางแบบเขาต้องการนะครับ ครับวันนี้นะครับผมสมจิต ดิษภักดีนะครับ หรือ เค ที โอ by Academy ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ และ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ท่านยังรักนะครับ และยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดนะครับ สอนตัดผม เค ที โอ by Academy กันอยู่ อย่าลืมนะครับ สี่ ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว ท่านก็สามารถเข้ามาศึกษา เรียนรู้นะครับ หรือพัฒนา <coughs> หรือเอาหลักการของงานแขนงกึ่งของเสริมสวยได้ฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่าย จบงานนะครับ เรามาใช้แปรงกลมหรือใช้คูลิ่งดึงลักษณะของความทุย กรอบลายชายแนวหรือปลายผมเนี่ยเขาออกไม่ได้ทุย หรือกึ่งของงานทุยชัดเลยนะครับนะครับเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจนทุกๆท่านนะครับ ที่รักนะครับ หรือเอาความเสริมสวยของนี้นะครับ มาเขาเรียกว่ามาใช้หรือประกอบในสายวิชาชีพ ในกึ่งของซาลอนหรือร้านของท่าน ท่านก็สามารถที่จะเอาหลักการ หรือพัฒนานะครับ หรือเอาความรู้ เพราะออสเอาหลักการของงานโรงเรียน ความหมายก็คือเราเป็น